เรายังอยู่กันที่เรื่องของ time value of money นะครับ โดยในวิดีโอตอนนี้นะครับก็จะมาสาธิตการใช้ Excel นะครับในการคิดคำนวณเรื่องที่เราได้เรียนกันไปในวิดีโอตอนก่อนนะครับนะครับในตอนที่แล้วนะครับเราเรียนเรื่องการคิดดอกเบี้ยอย่างง่าย ดอกเบี้ยทบต้นนะครับ การคำนวณหามูลค่าอนาคต มูลค่าปัจจุบัน และคำนวณดอกเบี้ยที่แท้จริงนะครับ วิดีโอตอนนี้จะพาไปลองกด Excel คำนวณกันดูนะครับ ขอสลับหน้าจอไปที่ Excel นะครับ โอเคนะครับอขอเริ่มที่การคิดดอกเบี้ยอย่างง่ายก่อนเลยนะกันนะครับ ก็ตัวอย่างนะครับเงินต้น ร้อย ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ period สาม ปีนะครับ ตามสไลด์ที่เราเรียนกันไปตัวอย่างก่อนนะครับ ทีนี้ลองดูนะครับตัวการคิดดอกเบี้ยอย่างง่ายนะครับ total value นี้ผมขอลิงก์มานะครับก็คือ ร้อย นะครับ แล้วก็ตัว principal นะครับก็ลิงก์ตรงนี้มานะครับ เงินต้น ร้อย ผมกด dollar sign นะครับ ก็คือกด เอฟ สี่ เพื่อล็อกไว้นะฮะผมล็อกไว้ กด Ctrl C นะครับ กด Shift arrow down และ Ctrl D นะครับ เพื่อลากค่าเงินต้นลงมานะครับ ทีนี้ดอกเบี้ยนะครับก็คือตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ ผมกด dollar sign นะครับกด เอฟ สี่ เพื่อล็อกไว้นะครับ แล้วก็คูณกับตัวเงินต้นนะครับดอกเบี้ยงวดแรกนะ total interest นะครับห้านะครับ ทีนี้ตัวดอกเบี้ยตรงนี้นะครับก็คือ ร้อย นะครับ กดขอล็อกไว้นะฮะ เอฟ สี่ นะฮะ แล้วก็บวกด้วยดอกเบี้ยนะครับ ในงวดที่ สอง ครับ งวดที่สองดอกเบี้ยก็จริงๆมันก็ ห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับ ผม copy นะฮะค่านี้ลงมาเลยนะครับ แต่ดอกเบี้ยงวดที่สองเนี่ยมันก็จะเป็นดอกเบี้ยสะสมนะครับ total interest พอมาสองงวดก็เป็น สิบ นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็สามารถ copy แล้วก็ลากลงมาได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับงวดสุดท้ายนะครับ ผมไม่กดแล้วนะฮะผม copy และลากลงมานะครับ ก็จะเห็นว่าการคิดดอกเบี้ยอย่างง่ายนะครับร้อยหนึ่งได้ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือดอกเบี้ย ห้า บาท สาม ปีนะครับ ก็ได้มา สิบห้า บาทนะครับ ปลายทางก็เป็น ร้อยสิบห้า นะครับ คราวนี้เรามาดูแบบที่เป็นดอกเบี้ยทบต้นนะครับ compound interest นะครับ ก็ตัวอย่างเดียวกันนะครับ แต่คราวนี้ที่แตกต่างคือดอกเบี้ยมันจะทบต้นนะครับ ลิงก์มานะครับ กด Ctrl C นะครับ แล้วก็กด Shift Arrow Down Ctrl D นะครับ มาดูตัวดอกเบี้ยนะครับ คราวนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับ ขอล็อกดอกเบี้ยไว้ แต่ว่ามันจะคูณบนเงินต้นที่เปลี่ยนแปลงไปแล้ว เพราะเป็นทบต้นแล้วนะครับ Total interest นะฮะเป็น ห้า นะครับ อันนี้ก็คือตัวเงินต้นบวกดอกเบี้ย แต่ว่าล็อกเงินต้นไว้นะครับ บวกดอกเบี้ยนะครับ ในงวดที่สองนะครับ ก็คือตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าจะไม่ใช่บน หนึ่งร้อย แล้วนะครับ ก็อันนี้ผมลากสูตรลงมานะครับ ขอกด ทศนิยมเปิดมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอเปิดเปิด ทศนิยมไปทั้งหมดเลยละกันนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ โอเค ดอกเบี้ยงวดที่สองนะครับ อันนี้ total interest ทั้งหมดนะฮะเมื่อตอนรวมงวดที่สองนะครับ พอคิด total value นะครับ ลากลงมานะครับ และงวดสุดท้ายผมขอ ลากสูตรลงมาเลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นการคิดตัว compound interest นะครับ ซึ่งก็จะเท่ากับในวิดีโอตอนที่แล้วนะครับ ที่เราคิดกันนะครับ ก็คือตัว หนึ่งร้อย นะครับ เมื่อได้ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ สาม ปีนะครับ เป็นเท่าไหร่ นะครับ ทีนี้เราสามารถใช้สูตรคิดก็ได้นะฮะ ในวิดีโอตอนที่แล้วเรามีการพูดถึงสูตรอยู่ใช่ไหมครับ ลองดูนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราจะคิด future value นะครับ คิด future value ก่อน นะครับ สูตรอยู่ข้างล่างนี้ใช่ไหมครับ พี วี คูณหนึ่งบวก i กำลัง n นะครับ ก็ พี วี ในที่นี้นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย นะครับ คูณด้วยวงเล็บเปิด หนึ่ง บวก i i คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยกกำลัง n นะครับ ก็คือกดชิปหกนะครับ แล้วก็ยกกำลัง n ก็คือเลข สาม ตรงนี้นะครับ ขอ enter นะครับ ก็ได้ค่าเท่ากันนะครับ ก็คือ หนึ่งหนึ่งห้าจุดเจ็ดหก นะครับ สังเกต สอง ค่านี้เท่ากันนะครับ หนึ่งหนึ่งห้าจุดเจ็ดหก นะครับ โอเค ทีนี้ลองมาดูวิธีการคำนวณ present value ล่ะนะครับ ก็ ใช้สูตรกดคำนวณได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวในที่นี้ผมใช้สูตรแรกให้ดูก่อนนะครับ ก็คือ present value มันมาจาก future value นะครับ ก็คือค่านี้นะครับ หารด้วย วงเล็บเปิด หนึ่ง บวก i กำลัง n นะครับ n คือ สาม นะครับ กดออกมานะครับ มันก็คือ present value ก็คือ หนึ่งร้อย นั่นแหละนะครับ เพราะว่า discount กลับมาเป็นค่านี้ ทีนี้ที่ผมบอกว่าอีกแบบหนึ่งก็คือการจับ future value คูณกับ discount factor นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอกด discount factor ไว้ตรงนี้ก่อนละกันข้างๆนะครับ discount factor มาจาก หนึ่ง หารด้วยวงเล็บเปิด หนึ่ง บวก i กำลัง n นะครับ ซึ่ง i อ่ะผมลิงก์นะฮะ ผมลิงก์นะฮะ ลิงก์คือตรงนี้นะครับ แล้วก็ยกกำลัง n นะครับ ก็คือเลข สาม ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ discount factor นะครับ ศูนย์จุดแปดหกสามแปด ตรงนี้นะฮะทศนิยมเยอะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะหา present value เนี่ยนะครับ เราก็เอาตัว future value นี้นะครับ คูณกับตัว discount factor นะครับ ก็ออกมาเป็น หนึ่งร้อย เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการคิดนะครับตัวตัวมูลค่าในอนาคตแล้วก็มูลค่าปัจจุบันนะครับ จริงๆเราสามารถใช้ Excel function ได้เลยเหมือนกันนะครับ ก็คือกดเท่ากับ FV นะครับ ใช้ Excel function ได้เลยนะฮะเราจะหา future value นะครับ ซึ่งเขาก็จะให้เราป้อนข้อมูลนะครับ ก็ rate นะฮะ rate ก็คือตัวดอกเบี้ยนี้นะครับ period นะครับ period ก็คือ สาม พี เอ็ม ที มันคือ payment ที่จ่ายระหว่างงวดซึ่งไม่มีนะฮะใส่ศูนย์ไปนะครับ แล้วก็ PV คือเท่าไหร่ฮะ PV ก็คือ หนึ่งร้อย นะครับ ท้ายตรงนี้ใส่เป็นศูนย์ไปนะครับ ปิดวงเล็บเคาะ enter นะครับ ก็จะออกมานะครับ เป็น หนึ่งหนึ่งห้าจุดเจ็ดหก เหมือนกันแต่จะสังเกตว่าเอ้ยมันออกมาติดลบ เพราะอะไร เพราะ คือโดยหลักการนะครับ ปกติแล้วเนี่ย future value เราคือเรากำลังหาว่าถ้าเรามี present value วันนี้แล้วเราเอาไปลงทุนนะครับ แล้วอนาคตมันจะได้เท่าไหร่ จริงๆ เราต้องใส่ present value เป็นติดลบนะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใส่เป็นติดลบนะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าคลิกแก้กลับเข้ามาในสูตรแล้วใส่ตรงนี้เป็นลบนะครับ ค่ามันก็จะออกมาเป็นบวกนะครับ ก็คือ หนึ่งหนึ่งห้าจุดเจ็ดหก หา present value ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็กดเท่ากับ PV นะครับนะฮะใช้ Excel function ได้เลยนะครับ rate rate ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวงวดนะคะ n ก็คือ สาม นะครับ พี เอ็ม ที คือ payment นะฮะ ไม่มีใส่ศูนย์นะครับ future value นะครับ คือค่านี้ครับ future value คือค่านี้นะครับ แล้วก็ period ตรงนี้เป็นศูนย์นะครับ วงเล็บปิดนะฮะเคาะ enter นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย นั่นเอง ซึ่งในที่นี้มันเป็นติดลบนะ ก็หมายความว่าถ้าเราจ่ายเงินออกไป หนึ่งร้อยอะครับนะฮะจ่ายเงินออกไป หนึ่งร้อย และได้ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ผ่านไป สาม ปีนะครับ มันก็จะเป็นค่า future value ก็คือ หนึ่งหนึ่งห้าจุดเจ็ดหก ที่เรา discount มันกลับมา แล้วตรงนี้ก็ใส่เป็น หนึ่งร้อย ถ้าเราอยากให้มันเป็นโชว์เป็นค่าไม่ติดลบนะฮะ เรากด เอฟ สอง เข้าไปนะฮะ เพื่อแก้ในสูตรนะฮะ เราไปใส่ลบไว้ด้านหน้าได้นะครับ แค่นี้นะฮะ ค่าก็ออกมาเป็นบวกแล้วนะครับสุดท้ายนะครับ ลองเอาแบบ simple interest กับ compound interest มา มา มารวม มา มา มาพอตด้วยกันดูนะครับ ก็ในที่นี้สมมติว่าเรามีเงินต้นนะฮะหนึ่งแสนนะครับ หาผลตอบแทนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ period สามสิบห้า ปีนะครับ period สามสิบห้า ปี ซึ่ง ในที่นี้นะครับลองลองนึกภาพนะฮะว่าถ้าเราเรียนจบอายุยี่สิบสองทำงานสักสามปีถึงอายุยี่สิบห้าเนี่ยเก็บเงินแสนแรกให้ได้ครับ นะเก็บเงินแสนแรกตรงนี้ให้ได้ นะฮะแล้วศึกษาหาความรู้การลงทุนครับที่มีอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดทุกวันนี้นะครับหาผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็นไปได้นะครับเพราะว่าสถิติระยะยาวตลาดหุ้นก็ประมาณนั้นนะครับ และเรามีเวลาอีกตั้งสามสิบห้าปีกว่าจะถึงอายุหกสิบกว่าที่เราจะเกษียณเนี่ยลองมาดูครับว่าแล้วมันจะให้ผลลัพธ์ยังไงได้บ้าง นะ period ตรงนี้นะครับมันก็ผมจะใส่งวดเริ่มที่งวดที่ศูนย์นะฮะแล้วก็ไปจนถึงสามห้าศูนย์คือปัจจุบันนะฮะสามสิบห้าคืออีกสามสิบห้าปีข้างหน้านะครับผมจะใช้ Excel function ที่เรียกว่า sequence นะครับ ก็กดเข้ามานะครับตัว row นะครับก็จะเป็นสามสิบห้าบวกหนึ่งนะครับเพราะเราเริ่มจากศูนย์นะครับคอลัมน์เป็นหนึ่งนะฮะเรา start ที่ศูนย์ step ที่หนึ่งนะครับปิดวงเล็บเคาะ enter นะครับเท่านี้เราก็จะได้ตัวเลขมาแล้วนะครับก็คือไปถึงสามสิบห้านะครับผมกดลงมายังไงนะครับผมกด control arrow down นะฮะก็จะลงมาถึงตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ลองดูดอกเบี้ยอย่างง่ายก่อนนะครับดอกเบี้ยอย่างง่ายเงินต้นนะครับ หนึ่งแสนนะครับ ทีนี้งวดที่หนึ่งนะครับมันก็มาจากตัวดอกเบี้ยนะครับในที่นี้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมกด เอฟ สี่ ล็อกไว้นะครับแล้วก็คูณนะครับคูณกับเงินต้น หนึ่งแสนนะครับก็ล็อกเงินต้นไว้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเป็นดอกเบี้ยอย่างง่ายนะครับปิดวงเล็บนะครับแล้วก็ บวกด้วย เงินต้นนะครับออกมา ครับหลังจากนั้นนะครับผม Ctrl C นะครับแล้วก็ Shift Arrow Down ลากลงมายาวๆจนถึงปีที่สามสิบห้านะครับและ Ctrl D นะครับก็จะได้เป็น มูลค่านะครับเมื่อผ่านไปสามสิบห้าปีกรณีดอกเบี้ยมันไม่ทบต้นนะครับตรวจคำตอบได้ไหมอ่ะ ตรวจคำตอบอย่างง่ายก็ก็ลองนึกภาพมาเรามีแสนหนึ่งได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมันคือหมื่นหนึ่งใช่ไหมครับ อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมันคือหมื่นหนึ่ง สามสิบห้าปีคือเท่าไหร่ครับ ผลตอบแทนหมื่นหนึ่งต่อปีคูณสามสิบห้าปีก็คือ สามแสนห้าหมื่น แล้วมาบวกกับเงินต้นเราอีก หนึ่งแสน เพราะฉะนั้นปลายทางปีที่สามสิบห้าก็คือได้มา สี่แสนห้าหมื่น นั่นเองนะครับ ทีนี้ลองดูแบบ compound บ้างนะครับ อ่าแบบ compound นะครับก็เงินต้น หนึ่งแสน เหมือนเดิมนะครับ ดอกเบี้ยนะครับเปิดวงเล็บนะครับก็ใส่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ขอล็อกไว้นะฮะกด เอฟ สี่ แต่คราวนี้เงินต้นมันจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะเป็นดอกเบี้ยทบต้นนะครับคูณเงินต้นตรงนี้นะฮะปิดวงเล็บแล้วก็บวกด้วยเงินต้นนะครับผมกด Ctrl C นะครับ Shift Arrow Down นะครับมาให้ถึงสามสิบห้านะครับแล้วก็กด Ctrl D ลงมานะครับ เราจะเห็นภาพที่ต่างกันมากนะฮะถ้าดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยเงิน หนึ่งแสนนะครับ ผ่านไปสามสิบห้าปีได้ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีกลายเป็น สองล้านแปดแสนหนึ่งหมื่น สองร้อยสี่สิบสี่ ได้เลยนะครับ ตรวจคำตอบได้ไหมอ่ะ นะฮะผมลองตรวจคำตอบตรงนี้นะฮะลองดูนะฮะ ผมใช้สูตรนะฮะ Excel function นะครับ เท่ากับ future value นะครับ rate ในที่นี้คือ สิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมฮะ rate ในที่นี้คือ สิบเปอร์เซ็นต์ period คือ สามสิบห้า ปีนะครับ payment ระหว่างงวดไม่มีนะครับ present value ผมใส่ลบ หนึ่งแสนนะฮะคือเอาเงินไปฝากวันนี้ไปลงทุนวันนี้ หนึ่งแสนนะครับ งวดตรงนี้ใส่เป็นศูนย์นะครับ วงเล็บปิดเคาะ enter นะครับ ก็ได้ตัวเลขเดียวกันนะครับ สองล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ทีนี้เราสามารถดูภาพง่ายๆได้อย่างนี้ครับ เราสามารถกด พอดกราฟนะฮะขึ้นมานะครับเดี๋ยวในที่นี้ผมกดยังไงนะฮะ Control Shift นะฮะ arrow down ไปทางขวาแล้วก็ arrow กด arrow right นะฮะไปทางขวาแล้วก็ arrow down ลงมานะครับหลังจากนั้นกด Ultimate นะครับ แล้วเราจะ insert กราฟนะฮะกด N นะครับ แล้วกราฟอยู่ที่ เอ็น หนึ่ง นะครับ เอ็น หนึ่ง เข้ามานะครับ เจอกราฟกด enter นะครับ เราก็ได้กราฟขึ้นมาแล้วนะครับ ผมขอ move chart นะครับ ไปดูที่ชีตอื่นง่าย ๆนะครับ โอเคนะฮะทีนี้เรามาดูที่ชีตนี้นะครับ ก็ตั้งชื่อว่า simple versus compound interest นะครับ ทีนี้ขอจัด format นะฮะนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ ตรงนี้ใหญ่นิดนึงนะครับ สักยี่สิบ ยี่สิบสี่ไปนะครับ ตัวเข้มนะครับ ตรงนี้นะครับเอาเป็น สิบสี่ นะครับ งวดด้านล่างก็ สิบสี่ เหมือนกันนะครับ ตัวกำกับก็ สิบสี่ เหมือนกันนะครับ ลองดูภาพนะครับ ถ้า simple interest เนี่ยเราไม่ได้อะไรเลยเท่าไหร่เลยนะครับ เงิน หนึ่งแสนก็เป็นแค่ สี่แสนห้าหมื่น นะครับแต่ถ้า compound interest นะครับ ลองสังเกตนะฮะ ดอกเบี้ยทบต้นนะฮะ มันทำให้เงินมันดอกเบี้ยมันเป็นดอกเบี้ยบนดอกเบี้ยนะครับ มันทบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนเงิน หนึ่งแสนผ่านไป สามสิบห้า ปีเนี่ยนะครับ มัน ขึ้นมานะครับ อยู่ที่สองล้านแปดกว่าได้เลย นี่ยังไม่นับว่าในความเป็นจริงเราสามารถสร้างเงิน หนึ่งแสนหลาย ๆ ก้อนนะฮะ ค่อยๆเก็บออมลงทุนเข้าไปอีกได้นะครับ สุดท้ายในวิดีโอตอนนี้เดี๋ยวพาไปคำนวณตัว effective interest rate นิดหนึ่งนะครับ ก็ สมมติว่าตรงนี้นะครับตัว present value นะครับ พัน นะครับ ตัว ดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ไปฝาก หนึ่ง ปีนะขึ้นอยู่กับว่า compound นะฮะ compound เท่าไหร่นะครับ compound เป็นปีละครั้ง ครึ่งปีครั้ง ไตรมาส เดือน สัปดาห์ หรือว่าวันนะครับ ซึ่ง ในสไลด์นะฮะตัวอย่างที่เรายกกันไปในวิดีโอก่อนหน้านะครับ ก็เป็นตัวเลข พัน สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ปีนะครับ ทีนี้ลองมาดูนะฮะ present value ผมก็ เท่ากับค่านี้นะครับ ผมล็อกไว้เลยนะฮะ เอฟ สี่ นะครับ แล้วผมก็ copy ลงมานะครับ อ่ะทีนี้ลองมาดูนะฮะว่าตัว future value นะครับ มาจากสูตรด้านบนนะฮะที่เขียนอยู่นะครับ ก็ future value ก็มาจาก present value นะครับ คูณด้วยวงเล็บเปิด หนึ่ง บวกดอกเบี้ยนะครับ หนึ่ง บวกดอกเบี้ยขอล็อกไว้นะครับ และก็วงเล็บปิดนะครับ ยกกำลัง n ในที่นี้ compound แค่งวดเดียวนะครับ ก็ออกมาเป็น พันหนึ่ง นะครับ ทีนี้ลองดูลองดูงวดอื่นๆนะครับอ่ะผมให้ดูนะฮะก็ทำเหมือนกันนะครับ เท่ากับ present value ครับ คูณด้วยวงเล็บ หนึ่ง บวกดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็กด เอฟสี่ ล็อกไว้ แต่คราวนี้ การทบต้นมันเป็น สอง ครั้งแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่ามันรายปีแต่ว่าทบต้นครึ่งปีครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะออกเบี้ยเนี่ยต้องหาร สอง นะครับ ก็เป็นงวดละ ห้า นะครับ หลังจากนั้นวงเล็บปิดนะครับ ยกกำลัง n ก็คือความถี่ในการทบตรงนี้นะครับ ออกมาเป็นค่านี้นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูอีกอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อเพื่อ make sure logic นะครับ ก็คือ present value นะครับคูณด้วยวงเล็บเปิด หนึ่ง บวกดอกเบี้ยนะครับล็อกไว้นะครับ ในที่นี้หาร สี่ แล้วนะครับ หาร สี่ ปิดวงเล็บนะฮะ แล้วก็ยกกำลังตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมกด Ctrl C นะครับ และ Copy ลงมาเลยนะครับ อันนี้นะครับเราก็จะเห็นว่ายิ่งความถี่ในการทบต้นยิ่งเยอะนะครับ ตัว future value ก็จะมากขึ้นนะครับ ทีนี้วิธีหา effective rate นะครับ ก็หาง่ายๆจับแค่ตัว FV นะครับ เทียบกับ PV นะครับ แล้วก็คิดเป็น percent change ออกมานะครับ แล้วก็ Ctrl C นะครับ กด Shift arrow down Ctrl D ได้เลยนะครับ ก็จะได้เป็น effective rate ออกมานะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการคำนวณนะครับบน Excel นะครับ วิดีโอตัวนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ